โค้ชตั้มมาแนะนำนะครับในส่วนของ ตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆตอนนี้กำลังดังมากๆนะซึ่งบอกได้เลยว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือหลายๆคนอาจจะมีได้รู้จักบ้างแล้วนะครับซึ่งวันนี้โค้ชตั้มอยากจะแบ่งปันจริงๆเลยว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่แบบ หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะ นำไปใช้ในส่วนของการดูแลเรื่องสุขภาพพื้นฐานได้เช่นกันนะครับโอเคคราวนี้มาดูในส่วนของกัวราน่าเมล็ดกัวราน่านะครับกัวราน่าคืออะไรนะครับก็คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ กัวราน่านะครับเป็นพืชชนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะตัวกัวราน่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับดูก่อนนี่จ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับมันจะเป็นเหมือนเม็ดคล้ายๆเมล็ดกาแฟ นะคล้ายๆเมล็ดกาแฟ นะครับหน้าตาคล้ายๆกันเลยถ้าแบบเขาเรียกนะ ถ้าคนไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนก็พอมองปุ๊บเอ้ยเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับแต่แตกต่างกันคือตัว กัวราน่าเนี่ยนะฮะ มีสรรพคุณนะครับคล้ายๆกันเหมือนเป็น คาเฟอีน ชนิดหนึ่งนะครับที่จะช่วยทำให้เราเรื่องอะไรเรื่องของทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำเป็นมีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับทีนี้สารเคมีที่อยู่ในนี้เขาเรียกกัวราไนนะฮะซึ่งมันจะมีสรรพคุณในเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายเราด้วยนะครับรวมถึงการหมุนเวียนโลหิตนะซึ่งบอกเลยว่าตัวชากัวราน่าเนี่ยนะครับมันจะ เขาเรียกนะ มันจะทำให้ เลือดหมุนเวียนสูบฉีดดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวออกซิเจนเนี่ยนะครับไปจับตัวกับเม็ดเลือดได้ดีมากๆด้วยนะครับเพราะนี้พอ เรานะครับพอออกซิเจนไปจับตัวกับเม็ดเลือดมากขึ้นการเผาไหม้นะครับการเผาไหม้หรือการที่จะใช้พลังงานเนี่ยก็จะ สะอาดหมดจดดียิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าเรานะครับดื่มชากัวราน่าเป็นประจำในทุกๆวันเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของลดความอยากกาแฟน้ำหวานน้ำอัดลมนะครับเหล้าเบียร์บุหรี่จุกจิกด้วยนะครับอันนี้เฉพาะบุคคลนะก็คือผลลัพธ์เนี่ยแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวโค้ชตั้มเนี่ยนะเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นโค้ชสุขภาพเนี่ยก็ สูบบุหรี่นะครับวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย1ซองอ่ะต้องสูบแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็สูบบุหรี่แล้วก็ตัดสินใจนะครับตัดสินใจที่จะ เลิกสูบบุหรี่ก็ใช้ชากัวราน่านี่แหละครับเป็นตัวช่วยนะครับที่แบบพอเราปุ๊บอยากบุหรี่ปุ๊บ <laughs> แล้วก็ชงชาเข้มๆนะครับชงชาเข้มๆก็ช่วยได้ ดีมากๆช่วยได้เยอะเลยไม่ใช่ดีมากๆคือช่วยได้เยอะเลยนะครับก็เลยทำให้10กว่าปี14-15 ปีแล้วนะครับก็คือไม่ได้สูบบุหรี่เลยเนาะก็อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์เฉพาะบุคคลนะครับซึ่งแล้วแต่บุคคลเพราะว่าบางคนก็เฮ้ยดื่มชาแต่ก็ยังมีการสูบบุหรี่อยู่อันนี้แล้วแต่บุคคลอันนี้เขาบอกก่อนนะครับแล้วก็ สำคัญนะครับกัวราน่านะครับชากัวราน่านะซึ่งมันจะ สิ่งที่เขาใช้ดื่มกันนะก็คืออยู่ที่ มันจะเป็นพืชในแถบอเมริกาใต้นะครับ อย่างบราซิลเม็กซิโกอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเขาจะปลูกกันเยอะมาก ซึ่งเขาจะเอามา ชดเชยทดแทนนะครับ บางคน กินกาแฟ ซึ่งกาแฟเนี่ยมันจะมีคาเฟอีน ซึ่งมันจะ ทำให้สดชื่นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะแบบเหมือนไปบีบหัวใจทำให้แบบ เส้นเลือดหัวใจกระตุ้นดีขึ้นปุ๊บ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 แล้วก็สดชื่นขึ้น แล้วก็จะไม่ง่วงใช่ไหมครับ แต่ตัวชากัวราน่าเนี่ยนะครับมันจะทำหน้าที่ เหมือนกันให้สดชื่นเหมือนกัน แต่มันไม่บีบหัวใจ นี่ดีมากๆนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีความแตกต่างก็คือ อย่างตัวโค้ชตั้มเองเนี่ยนะครับบางทีเวลาเรากินกาแฟเนี่ยเฮ้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยตื่น แบบใจมันสั่นอะไรเงี้ยนะอันนี้เฉพาะบุคคลนะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สมาชิกหลายๆคนนะที่แบบติดกาแฟแต่กาแฟไม่ได้มีโทษอะไรนะครับ แต่ว่าพอกาแฟที่เราดื่มมากๆเนี่ยนะบางทีเราก็ไปผสมนมผสมนู่นนี่นั่นน้ำตาลอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ส่งผลข้างเคียงเนาะบางคนติดกาแฟ บางทีไม่ได้ติดกาแฟหรอกอาจจะติดความหวานในนมหรือว่าในสารความหวานในกาแฟอะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะทำให้พอเรามา หลายๆคนนะพอเข้าโปรแกรมกับโค้ชตั้มนะเลิกกาแฟได้เลิกน้ำอัดลมได้นะครับ เลิกขนมหวานได้เลิกของหวานได้นะครับเลิกพวกน้ำหวานได้นะครับอันนี้บอกก่อนเลยว่าหลักการที่โค้ชตั้มบอกย้ำ เลยว่านะครับ การควบคุมน้ำหนักนะครับคือเราต้องตัดแคลอรี่ลงคราวนี้แคลอรี่มันมาจากไหนบ้างก็คือมาจาก มีสารอาหารนะที่มันส่งผลในเรื่องของพลังงานนะครับคือมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะครับ ซึ่ง โปรตีนนะครับเป็นพลังงานเหมือนกันก็คือ1กรัมให้พลังงาน4แคลนะครับคาร์โบไฮเดรต1กรัมให้พลังงาน4แคลไขมัน1กรัมให้พลังงาน9แคลนะครับซึ่งไขมันเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ทานอยู่แล้วสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักใช่ไหมครับแต่ถ้าคนไหนที่แบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาทานพวก แป้งพอเราตัดไขมันแต่เราก็กลับมากินแป้งเพราะมันทีพลังงานไม่พออะไรเงี้ยนะก็รู้สึกหิวตลอดเวลานะครับพอเราได้มาทานชากัวราน่าแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความอยากของขนมหวานน้ำหวานซึ่งบอกเลยว่าขนมหวานน้ำหวานหรือว่าพวกเบเกอรี่ต่างๆเนี่ย โหถ้าใครได้ทานใช่ไหมครับมันมีแบบ พลังงานแบบ เยอะมากมหาศาลใช่ไหมมันมีพลังงานแบบเยอะมากมหาศาลเลยเนาะ พอเราที่จะเลิกหรือว่าเราลดปริมาณพวกน้ำหวานลงไปได้เนี่ยนะมันก็ทำให้แคลอรี่ที่เรา input เข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับน้อยลงพอ input ในร่างกายเราน้อยลงปุ๊บพลังงานมันก็จะมีส่วนต่างอยู่มันก็เลยทำให้ น้ำหนักนะครับหรือการที่ลดน้ำหนักนะได้ลงได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยและที่สำคัญนะไอตัวกัวราน่าเนี่ยนะครับชากัวราน่าเนี่ยนะ มันจะทำให้ออกซิเจนจับตัวกับเม็ดเลือดดียิ่งขึ้นบอกเลยว่ามันจะทำให้ออกซิเจนจับตัวกับเม็ดเลือดดีขึ้นเพราะคือเอางี้ใกล้ๆกันคือเดี๋ยวอธิบายงี้ก่อนคือเรากินพลังงานเข้าไปใช่ไหมอย่างพวก แป้งโปรตีนไขมันเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บร่างกายก็มีกระบวนการย่อยใช่ไหมครับกระบวนปากเคี้ยวกระเพาะย่อยลำไส้ดูดซึมมันจะแปลงเป็นพลังงานพลังงานมันไปไหนก็เหมือนเราเติมน้ำมันให้กับรถยนต์แหละคือพอเติมน้ำมันให้กับรถยนต์ปุ๊บ น้ำ เครื่องยนต์นะครับมันก็เอาน้ำมันเนี่ยมาผ่านที่หัวฉีดปุ๊บมาบวกกับ เครื่องยนต์ก็นำออกซิเจนเข้ามาแล้วก็มีตัวจุดระเบิดปึ้มมันทำให้เครื่องยนต์เราทำงานได้ ร่างกายมนุษย์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับเรากินพลังงานเข้าไปคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับย่อยย่อยย่อยเสร็จปุ๊บมีพลังงานปั๊มปั๊มปั๊มมาแล้วก็ เราทำไมต้องมีระบบหายใจใช่ไหมปุ๊บหายใจเข้าไปแล้วก็มีตัว กล้ามเนื้อหรือว่าตัวเมตาบอลิซึมนะครับที่อยู่ ในร่างกายในเซลล์ที่เป็นการเผาไหม้เนี่ย สามอย่างมารวมกันก็คือพลังงานนะที่ย่อยถูกการย่อยมาแล้วนะครับออกซิเจนนะครับที่อยู่ในกระแสเลือดเรารวมถึงการจุดระเบิด ปุ้ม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 พอ3อย่างมารวมกันได้นะครับมันก็จะเผาผลาญแล้วก็ burn พลังงานออกไปใช้พลังงานออกไปได้นะครับถ้าใครไปอยากจะรู้ว่าอัตราการใช้พลังงานของเราในแต่ละวันมีมากน้อยแค่ไหนก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับมาสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะหรือเราไปย้อนดูคลิปเก่าๆโค้ชตั้มก็เคย แบ่งปันตรงนั้นไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็ ทักถามมาได้นะครับก็พอเราได้เพราะฉะนั้นนะครับตัวชากัวราน่าหรือตัวกัวรานินที่อยู่ในชากัวราน่าสกัดนะต้องกัวราน่าสกัดนะตัวนี้นะครับ มันเลยทำให้ ร่างกายนะครับเผาผลาญพลังงานได้หมดจดบางคนคิดว่าเฮ้ย มาที่ชมรมโค้ชตั้มโค้ชไก่ใช่ไหมว่ากินน้ำ3แก้วจะมา burn จะมาเผาผลาญกินแต่ชาเขียวที่มันช่วยในการเผาผลาญพลังงานไขมันได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็กินแค่ shake อย่างเดียว2อย่างบางทีบางคนขอแค่นี้พอ แต่ลืมไปว่าชากัวราน่าชา3ของเราเนี่ยนะครับมีประโยชน์มากๆซึ่งบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งหรือบางคนโอเค อยากจะทานอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพนะครับแต่ว่างบประมาณอาจจะไม่เพียงพอซึ่งชากัวราน่าเนี่ยนะครับราคาของโค้ชตั้มเนี่ยนะครับไม่ได้แพงเลยซึ่งมันบอกเลยมันสามารถดื่มได้แบบเยอะบ่อยมากเท่าที่เราต้องการได้เลยนะครับมันไม่บีบหัวใจเหมือนกาแฟเพราะกาแฟบางทีเรากิน 2-3 แก้วเนี่ยก็เริ่มอาการแบบตาค้างบ้างแหละอะไรเนี่ยหรือว่าใจสั่นบ้างแหละนะครับซึ่งตัวนี้จะไม่มีผลตรงนั้นเพราะว่าโค้ชตั้มเนี่ยบอกเลยว่ากินชากัวราน่าเนี่ยนะครับวันหนึ่งนี่ไม่รู้กี่รอบกินเยอะมากเนาะก็น่าสบายปกตินะครับคราวนี้ มันช่วยกระตุ้นนะมันช่วยกระตุ้นให้แล้วก็บำรุงเรื่องสมองด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับใครที่มีอาการทำไมพอเข้าโปรแกรมของโค้ชตั้มโค้ชไก่แล้วเนี่ยรู้สึกอาการชาตามปลายมือปลายเท้ามันดีขึ้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันไปขยายหลอดลมหลอดเลือดทำให้แบบหลอดลมหลอดเลือดเนี่ยนะครับขยายตัวขึ้นแล้วก็ทำให้เลือด สูบฉีดไปถึงปลายประสาทอันนี้เราก็รู้สึกเฮ้ยบางคนชาๆแล้วอยู่ดีแบบรู้สึกเจ็บอันนี้บอกก่อนนะอันนี้ให้ มีหลายๆคนเนาะเฮ้ยทำไมพอเข้าโปรแกรมกับดูแลสุขภาพแล้วเนี่ย ทำไมรู้สึกอาการปวดตามข้อหรือว่าอาการปวด มันเกิดขึ้นซึ่งเมื่อก่อนมันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเคยสังเกตตัวเองไหมบางที ฉันไม่ได้เป็นไม่เคยมีรู้สึกแบบเหมือนถูกอะไรกัดเหมือนคนเป็นเบาหวานนะบอกเคยเห็นใช่ไหมบางทีไปเดินเตะตะปูเนี่ยยังไม่รู้สึกเลยนะครับคราวนี้บางทีพอมาเข้าโปรแกรมดูแลสุขภาพเฮ้ย รู้สึกไปโดนอะไรทิ่มอะไรตามทำไมมันรู้สึกเจ็บหรือว่าอาการปวดมันเกิดขึ้นได้ยังไงนี่แหละครับก็คือส่วนหนึ่งนะเป็นผลในส่วนของที่ว่าร่างกายเริ่มมีการปรับเปลี่ยนมีการรับรู้ว่า ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบโต้กับการเข้าโปรแกรมนะอันนี้บอกก่อนเลยว่าบางคนเอ้ยทำไมฉันรู้สึกมันเจ็บๆอะไรอย่างงี้จริงๆเพราะว่าปลายประสาทเราเริ่มรู้สึกตัวดีขึ้นเพราะว่าชาตัวนี้แหละนะที่ช่วยตรงนั้นนะทำให้ร่างกายมีประสาท รับความรู้สึกเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นได้ด้วยเนาะอันนี้บอกก่อนเลยว่าชากัวราน่าเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ในกัวราน่าเนี่ยมันก็จะมีสารโพลีฟีนอลนะครับซึ่งช่วยในการล้าง สารพิษสารเคมี อย่างเช่นคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่มาเยอะๆนานๆเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ล้างระบบทางเดินอาหารระบบอะไรก็ได้ ทางเดิน หายใจทางเดินหายใจไปด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าพอมัน เรารู้สึก โล่งปลอดโปร่งปอดเราได้รับออกซิเจนเต็มที่นะครับรวมถึงร่างกายได้รับออกซิเจนเต็มที่เราก็สบายตัวขึ้นอาการง่วง ตอนบ่ายๆง่วงซึมคิดเครียดอะไรเงี้ยนะครับตอนบ่ายๆมันอาจจะไม่มีนะครับอาจจะดีขึ้นน้องบอกได้เลยว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับซึ่ง บอกเลยว่า ในบางประเทศนะเขา นำกัวราน่าเนี่ยนะครับไปช่วยในเรื่องของลดอาการไมเกรนอาการเป็นตะคริวเนาะหรือบางคนนะครับเอาบางบริษัทนะเอาไปเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเลย กัวราน่านะครับเหมือนแบบเป็น energy drink อย่างหนึ่งเนาะเป็นแบบเป็นการกระตุ้นระบบพลังงานทำให้เราสดชื่นมีพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งบอกเลยว่า มันจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนาะสำหรับคนที่ ต้องการลดน้ำหนักก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่ามันไปช่วยได้ยังไงนะแล้วก็ชากัวราน่ามันจะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายเรื่องของระบบกล้ามเนื้อด้วยนะครับบางคนออกกำลังกายหนักๆเนาะแล้วก็มาดื่มชากัวราน่าหลังออกกำลังกายมันก็ทำให้ลดระยะเวลาในส่วนของการ recover หรือว่าการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาสั้นลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บลดน้อยลงนะมันไม่ใช่รักษานะแต่ว่ามันอาจจะช่วยทำให้เรื่องของอาการบาดเจ็บพวกนี้นะครับดีขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยปรับอารมณ์ให้สมดุลอย่างบางคนเนี่ย ไม่มีสมาธิเด็กบางคนหรือว่าแบบอยากจะอ่านหนังสือแต่ว่าแบบไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยก็ตัวนี้จะช่วยได้ตัวชากัวราน่าช่วยได้เพราะว่ามันเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายสมองปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าใครนะครับสนใจหรือมีติดบ้านไว้นะครับบอกได้เลยว่ามันจะดีกับทุกๆคนแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับเราสามารถดื่มชงดื่มได้สม่ำเสมอนะครับก็นี้หน้าตาของที่โค้ชตั้มมีอยู่เนาะก็คือนี่จะเป็นนี้ตัว กัวราน่าจะเป็นกระปุกเนี่ยนะครับ60 กรัมเนาะก็ใครสนใจไงก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะชื่อของเราคือ NRG นะครับชากัวราน่า NRG หรือถ้าเราแบบจะพูดว่า Energy เนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องของฉลากนะครับแต่ว่าเราบริษัทเฮอร์บาไลท์นะครับก็ใช้ชื่อย่อว่า NRG นะครับบอกเลยว่ามัน ดีมากๆนะครับดีมากเป็นชากัวราน่าสกัดแล้วนะครับชากัวราน่าสกัดเนาะแล้วก็จะมีพวกเม็ดกระวานมีดอกกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยนะมีชาเขียวสกัดเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าคนไหนที่ต้องการแบบ ลดความอยากกาแฟน้ำหวานน้ำอัดลมจุกจิกต่างๆนะครับตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆบอกเลยขอบอกตรงนะฮะก็นะครับก็หลายๆคนอยากจะลดน้ำหนักก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าวิธีการควบคุมน้ำหนักของโค้ชตั้มเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะอย่างเช่น ควบคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอนะแล้วก็ มีตารางนะตอนนี้เดี๋ยวหลังจากปีใหม่เนี่ยก็จะมีคอร์สในส่วนของ 21 วัน challenge นะครับอีกหนึ่งคอร์สซึ่งคอร์สที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จบไปแล้วแล้วก็ตอนนี้มีผมกำลัง คำนวณเนาะว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเรา ได้ผลแล้วก็ได้มาไลฟ์สดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับโค้ชตั้มหวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะก็คืออยากให้รู้ว่าเฮ้ยลองไป search หาดูก็ได้ชากัวราน่ามันมีสรรพคุณดีมากๆนะครับซึ่งในสองของโค้ชตั้มก็จะมีให้กับเราอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงของเราก็ต้องกระตุ้นในเรื่องของภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานนะครับให้แข็งแรงสม่ำเสมอชากัวราน่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ทุกๆคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงได้เช่นกันนะครับโอเควันนี้ก็ เดี๋ยวช่วง เย็นๆหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวโค้ชตั้มอาจจะพาออกกำลังกายนะครับก็ติดตามนะครับรับชมรับฟังเพราะว่าช่วงนี้นะครับโค้ชลูกไก่ ท้อง <laughs> ก็อาจจะแบบ ไม่สามารถมาเจอกับประชาชนได้นะครับก็จะเป็นโค้ชตั้มมา ให้ข้อมูลให้ความรู้นะครับที่ดีและมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะใครมีคำถามมีอะไรนะครับสามารถ inbox แล้วก็สอบถามไปได้เลยนะส่วนใครสนใจเรื่องของอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับโอเควันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน